ที่ดินอัลไพน์นะครับที่จริงชื่อนี้ผมก็เคยเรียนไปแล้วว่ามันไม่ถูกต้อง เพราะชื่อจริงๆแล้วเนี่ยไม่ใช่เป็นที่ดินของอัลไพน์มันเป็นที่ของธรณีสงฆ์แต่ว่าเกิดการฉ้อฉลจึงทำให้เปลี่ยนมือ แต่อย่างไรก็ดีครับ เราจะมาพูดถึงตรงนี้ว่าสำหรับผมเนี่ยผมมองว่าอันดับแรกละที่ดินนี้ควรจะกลับเป็นสิ่งที่ถูกต้องก็คือเป็นของสงฆ์ส่วนการเยียวยานั้นมันเป็นที่น่าแปลกใจครับว่าทำไมถ้ามันมีการซื้อขายกัน มีการลงนามอะไรกัน แต่ผู้ที่เกี่ยวข้องกลับกลายเป็นเพื่อนเป็นสหายเป็นคนใกล้ชิดของนักการเมืองทั้งสิ้นทำไมประชาชนทั่วไปจึงไม่ได้มาเป็นเจ้าของอย่างไรก็ดีครับ มีการประเมินว่าจะต้องมีการเยียวยา 7,700 ล้าน ดังนั้นครับ สิ่งแรกที่ผมอยากจะฝากไว้กับผู้มีอำนาจที่จะทำได้หนึ่งมันเป็นไปได้ไหมครับ ถ้าเราจะหาผู้ที่กระทำความผิดจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นข้าราชการหรือนักการเมืองคนใดที่มีส่วนเกี่ยวข้อง เพราะบอกว่าถ้าเอา 7,700 ล้านบาทนี้นำเงินมาจากเงินแผ่นดิน ซึ่งเป็นเงินภาษีของพี่น้องประชาชนมา จ่ายเป็นค่าโง่ ซึ่งจริงๆแล้วเรียกว่าค่าฉ้อฉลนี้ มันเป็นสิ่งที่สมควรแล้วหรือ